สวัสดีค่ะ พบกับครูบุตรอีกแล้วนะคะ สอนวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ like ในประโยคบอกเล่ากันนะคะ ซึ่งนักเรียนดูหนังสือ English Exercise ประกอบไปด้วยนะคะ หน้า 102 ค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูความหมายของคำว่า like like แปลว่า ชอบนะคะ L I K E L I K E like ชอบนะคะ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างประโยคบอกเล่ากันก่อนนะคะ ถ้าประธานพหูพจน์นะคะ I you we they จะตามด้วย like นะคะ like นั้นจะไม่มีการเติม s ถ้าเป็นประธานพหูพจน์ แล้วก็ตามด้วย a an the หรือคำนามนับได้ นับไม่ได้ แล้วก็นามพหูพจน์ ต่อไปถ้าเป็นประธานเอกพจน์นะคะ he she it like นั้นจะเติม s นะคะ แล้วก็ตามด้วย a an the หรือคำนามนับได้ นับไม่ได้ แล้วก็นามพหูพจน์ค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ ภาพไข่นะคะ แต่งว่า she likes eggs she likes eggs นักเรียนสังเกตเห็นไหมคะ ประธาน she เพราะนั้นกริยา likes ต้องเติม s เพราะว่าเป็นประธานเอกพจน์นะคะ she likes eggs นะคะ แปลว่าหล่อนชอบไข่หลายฟองนะคะทีนี้นักเรียนลองมาฝึกอ่านประโยคตามครูพร้อมกันกันไปเลยนะคะ She likes eggs อีกครั้งหนึ่งนะคะ She likes eggs ภาพต่อไปนะคะ ภาพนี้เป็นอะไรคะ ภาพ chicken chicken แปลว่าอะไรคะ เนื้อไก่ดูแต่งว่า they like chicken they like chicken นักเรียนสังเกตขึ้นต้นด้วยประธาน they เพราะฉะนั้น like เติม s ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ไม่เติมนะคะ They like chicken แปลว่าเขาทั้งหลายชอบเนื้อไก่ เขาทั้งหลายชอบเนื้อไก่เรามาฝึกออกเสียงพร้อมกันเลยค่ะ one two three They like chicken They like chicken Very good ดีมากค่ะ ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพอะไรคะ ที่นักเรียนทุกคนชอบทานเลยค่ะ พิซซ่า ถูกต้องค่ะ นะคะดูประโยคนะคะ Nan likes pizza Nan likes pizza แนนชอบพิซซ่า นะคะ นักเรียนสังเกตประธานขึ้นต้นด้วยแนน แนนเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์คะ เอกพจน์ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นกริยา likes เลยต้องเติม s นะคะ เป็น Nan likes pizza เช่นเคยค่ะ ออกเสียงพร้อมกันเลยค่ะ Nan likes pizza Nan likes pizza โอเคนะคะ ดูภาพนี้นะคะ นักเรียนชอบทานทุกคนอีกเช่นกัน เป็นภาพอะไรคะ ขนมเค้ก เพราะนั้นเค้กภาษาอังกฤษว่า cake นะคะดูประโยคนะคะ John and I like cake. John and I like cake. John และฉันชอบเค้กนะคะนักเรียนสังเกต John and I กี่คนคะสองคน จอห์นและฉัน เพราะฉะนั้นกริยา like ไม่ต้องเติม s นะคะ เป็นประธานพหูพจน์ John and I like cake นะคะ โอเค ออกเสียงพร้อมกันเลยค่ะ one two three. John and I like cake. John and I like cake. Very good. ภาพต่อไปค่ะ เป็นภาพอะไรคะ ภาพน้ำผลไม้ น้ำผลไม้ภาษาอังกฤษว่า juice ใครถูกต้องคะ The girls like juice. The girls like juice นะคะ เด็กผู้หญิงหลายคนชอบน้ำผลไม้นักเรียนสังเกตประธานให้มาว่า the girls เติม s เพราะฉะนั้นเป็นประธานเอกพจน์หรือพหูพจน์คะพหูพจน์ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นกริยา like ไม่ต้องเติม s นะคะ เป็น the girls like juice มาออกเสียงพร้อมกันเลยค่ะ The girls like juice. The girls like juice นะคะ ภาพนี้เป็นภาพอะไรอีกเช่นเคยคะ Coffee Coffee แปลว่าอะไรคะ กาแฟ เราจะแต่งว่า You like coffee. You like coffee. คุณชอบกาแฟ คุณชอบกาแฟ สังเกตประธาน you เพราะฉะนั้นกริยา like เติมไหมคะ ไม่เติมถูกต้องค่ะ ออกเสียงพร้อมกันเลยนะคะ One two three. You like coffee. You like coffee. เราลองมาทดสอบความรู้ที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะคะอันแรกเลยนะคะ จงเลือก like หรือ likes ให้ตรงกับประธานที่ให้มาจำได้ไหมคะ ถ้า like ไม่เติม s ใช้กับประธานเอกพจน์หรือพหูพจน์คะพหูพจน์ถูกต้องค่ะ ถ้า likes เติม s นั้นจะใช้กับประธานเอกพจน์ โอเค เรามาดู number one นะคะ ให้มาว่า I ดูซิเราจะเติมอะไรนักเรียนลองเขียนเลยค่ะ ครูให้เวลานิดนึงนะคะ Number two ให้มาว่า she she ดูซิจะเลือกว่า like หรือ likes โอเค number three we we ใช้อะไรลองคิดดูนะคะ Number four the man the man นักเรียนดู the man คนเดียวหรือหลายคนเลือกดูนะคะ Number five it it นะคะดูใช้อะไรนะคะ ต่อไป number six they they ดูให้ดีนะคะผ่านนะคะ Number seven you you ใช้อะไร Number eight my sister my sister ดูให้ดีนะคะว่าเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ Number nine Mary Mary Number 10 the dogs the dogs นะคะ สุนัขกี่ตัวคะ ดูให้ดีค่ะครูให้เวลานิดนึงนะคะ ทีนี้เรามาดูเฉลยกันนะคะ ถ้าใครได้เต็มนี่ถือว่าเยี่ยมมากเลยค่ะ ดู number one I ใช้กับอะไรคะ like โอเค ถูกต้องไหมคะ ไม่เติม s นะคะ like ต่อไป number two she she ประธานเป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้นเติม s ก็คือ likes นะคะสองข้อแล้วใครถูกต้องคะ เยี่ยมมากค่ะ ต่อไป number three we we เติม like ใครถูกต้องตามนี้คะ นะคะ ถูกต้องค่ะ ต่อไป number four the man the man the man เมื่อกี้บอกแล้วคนเดียวหรือหลายคนคะ คนเดียว เพราะฉะนั้นเติม likes likes นะคะ ต่อไป number five นะคะ it likes likes นะคะ it เป็นเอกพจน์ เพราะฉะนั้น like เติม s นะคะ ต่อไป number six ให้มาว่า they they เติมอะไรคะ like เพราะว่าเป็นประธานพหูพจน์ number seven you you เติม like 7ข้อแล้วใครถูกหมดเลย เยี่ยมมากค่ะ ต่อไป number eight my sister my sister นะคะ กี่คนคะ คนเดียว เพราะฉะนั้น like เติม s คือ likes นะคะ number nine Mary Mary like เติม s เพราะว่า Mary คนเดียว ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายให้มาว่า the dogs the dogs เติม like นะคะ ถูกต้องค่ะไหนลองมาอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ number one เลยค่ะ I like. Number two, she likes. Number three, we like. Number four, the man likes. Number five, it likes. Number six, they like. Number seven, you like. Number eight, my sister likes. Number nine, Mary likes. Number 10, the dogs like. โอเค ใครถูกหมดเลย เยี่ยมมากค่ะ ทีนี้เราลองมาแต่งประโยคบอกเล่ากันนะคะ โดยใช้กริยา like นะคะ โอเคนะคะ number one นักเรียนดูภาพ ภาพอะไรคะ ขนมปัง ขนมปังภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ bread ให้ประธานมาว่า she เพราะฉะนั้นเราจะแต่งว่านะคะนักเรียนลองคิดดูนะคะ เสร็จแล้วนะคะ number two เป็นรูปอะไรคะ jam นะคะ รูปแยมนะคะ ภาษาอังกฤษว่า jam ประธานให้มาว่า Nan เพราะฉะนั้นเราจะแต่งได้ว่า ดู number three นะคะ ให้มาว่าอะไรคะนะคะ candy นะคะ ให้ประธานมาว่า they เพราะฉะนั้นเราจะแต่งว่าอย่างไรคะ ลองคิดดูนะคะ number four นะคะดูภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ คุกกี้นะคะ คุกกี้หลายอันก็คือ cookies นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะแต่งว่าอะไรโดยให้ประธานมาว่า my teachers สังเกตดูให้ดีนะคะคำว่า teachers เติม s เพราะฉะนั้นจะใช้กริยา like หรือ likes นะคะลองแต่งเลยค่ะ ต่อไป number five นะคะ อันนี้เป็นรูปอะไรคะ ผัก ผักภาษาอังกฤษว่า vegetable เก่งมากค่ะนะคะให้ประธานมาว่า he เพราะฉะนั้นจะแต่งได้ว่า ทีนี้เรามาดูเฉลยกันนะคะดู number one ให้ภาพมาขนมปังคือ bread ประธาน she เพราะฉะนั้นเราก็แต่งว่า she likes bread. She likes bread นะคะ ประธาน she กริยา like ต้องเติม s นะคะ She likes bread. หล่อนชอบขนมปัง ถูกต้องตามนี้ไหมคะ เก่งมากค่ะ ต่อไป number two นะคะ เฉลย number two นะคะ ภาพแจมนะคะเพราะฉะนั้นให้ประธานมาว่า Nan แต่งได้ว่า Nan likes jam. Nan likes jam. ประธาน Nan ชื่อแนนคนเดียว like เติม s นะคะ Nan likes jams นะคะ แนนชอบแยม ต่อไปนะคะ เฉลย number three นะคะ แต่งได้ว่า They like candy. They like candy. ประธาน they กริยา like ไม่ต้องเติม s ถูกต้องตามครูไหมคะ เพราะฉะนั้นแต่งได้ว่า They like candy ออกเสียงตามครูเลยนะคะ They like candy. พวกเขาชอบ candy ก็คือลูกอมนะคะ พวกเขาชอบลูกอม ถูกต้องตามนี้ไหมคะ ต่อไปเฉลย number 4 นะคะ ให้ภาพมาว่าคุกกี้ คุกกี้หลายอันก็คือ cookies นะคะ ประธานให้มาว่า my teachers my teachers เป็นประธานพหูพจน์ เพราะฉะนั้นแต่งได้ว่า My teachers like cookies. My teachers like cookie นะคะ like ไม่ต้องเติม s เพราะว่าประธาน teachers หลายคนเติม s เป็นประธานพหูพจน์ ออกเสียงไปด้วยกันเลยค่ะ My teachers like cookies. My teachers like cookie. ครูของฉันชอบคุกกี้นะคะ ถูกต้องไหมคะ 4 ข้อแล้วใครถูกต้องหมดเลยนะคะ ถือว่าเยี่ยมมากเลยค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ number 5 เป็นภาพผัก ผักภาษาอังกฤษว่า vegetables นะคะ ให้ประธานมาว่า he นะคะ เพราะฉะนั้นแต่งได้ว่า He likes vegetables. He likes vegetables นะคะ เขาชอบผักนะคะออกเสียงไปกับครูเลยค่ะ He likes vegetables. He likes vegetables. ถูกต้องหมดเลยไหมคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ จากที่เราเรียนกันทั้งหมดนะคะ เราลองมาทบทวนกันก่อนนะคะ like แปลว่าอะไรนะคะ like แปลว่าชอบ ถูกต้องค่ะ ทีนี้มาดูโครงสร้างประโยคบอกเล่านะคะ ถ้าประธานพหูพจน์ แล้วก็ I you we they นะคะ จะใช้กริยา like เฉยๆตามมานะคะ แล้วก็ a an the หรือคำนาม นับได้ นับไม่ได้ แล้วก็นามพหูพจน์นะคะ แล้วก็ full stop ต่อไปถ้าเป็นประธานเอกพจน์จะขึ้นต้นด้วย he she it กริยา like ต้องเติม s เพราะเป็นประธานเอกพจน์ แล้วก็ตามด้วย a an the หรือคำนามนับได้ นับไม่ได้ แล้วก็นามพหูพจน์ เป็นไงคะ เข้าใจไหมคะ นักเรียนอย่าลืมทำใบกิจกรรมที่ครูแนบไปนะคะ แล้วก็ส่งตามช่องทางที่โรงเรียนกำหนดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ